เร็วสลับบทบาทกันบ้าง
ฮะไม่อยากมีเมียแล้วเหรอถามจริงๆ
สลับบทบาทกันบ้าง
จากความรู้สึกอะยังอยากมีเมียอยู่ไหมหรืออยากโสด
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ รู้นะ
ไม่ได้อัดแล้วอ่ะอัดดีๆอยากรู้ความในใจ
ไม่จริงหรอกมุสา
ฮะอยากมีเมียอยู่ไหม เอาเมื่อกี้ทำไมตอบได้ทีนี้ตอบไม่ได้อ่ะ
ก็รู้ไงว่าอัดวิดีโออ่ะ
ไม่อ่านอ่ะจริง
ไม่จริงหรอก
ๆที่รักยังอยากมีเมียอยู่ไหม
บอกแล้วว่าอยากมีผัว
อยากมีใครเป็นผัว
ชื่อไพ วัน พี่เอกอะเอาง่าย
ฮะอยากมีใครเป็นผัวนะ
พี่เอก
อีฟอร์ดอีกันนุยบ้า เอออ๋อที่หาเรื่องทะเลาะกับแฟนก็คืออยากโสด
ไม่ได้หาเรื่องเลยอ่ะพี่พูดก่อนว่าใครเป็นคนหาเรื่อง
ฉันไม่ได้หาเรื่องใครเรื่องไม่เคยหาหาไม่เคยเรื่องค่ะ
อยากพูดว่าอยากมีเรื่องกับแฟนเพื่อเป็นโสดแต่ฟอร์ดไม่ได้เป็นคนหาเรื่อง
เออเธออ๋อเธอพยายามหาเรื่องฉันเพราะเธออยากโสดใช่ไหมเธออยากทิ้งฉัน
มันต้องคิดด้วยนะว่าใครเป็นคนหาเรื่อง
เออ
เออโอเคนะ
ตกลงอยากมีเมียอยู่ไหม
ยังอยากมีผัวอยู่ตอนนี้
อยากมีใครเป็นผัว
แพรรี่ไพวันมรณบุตร จริงเพราะหำใหญ่มาก
<laughs> มึงพูดไม่เหมือนเมื่อกี้อะ
จริงแต่พี่แบบใหญ่จริงอ่ะฟอร์ดพูดเลย
เออ หาไม่เคยมีเรื่องค่ะเรื่องไม่เคยหาใคร ยังรักแฟนอยู่ไหมเนี่ยพูดสิ
รัก
รักแค่ไหน
รักเท่าแบบอันนั้นแหละ
เท่าไหนใน
รักเท่าแบบอันนี้พี่อ่ะ
ที่ฟอร์ดไม่ใช่อันนี้ที่เคยทำไปไหน ที่ทำไปเคยทำแบบน่ารักอะอันไหน ปกรณ์
ครับ
รักแฟนเท่าไหน <laughs> เอ้ยไม่เอา ไม่เอา
เห็นไหมเห็นไหมถ้าพี่ไม่ได้อัดคลิปอ่ะ พี่ก็จะไม่ว่าอะไร
ไม่ใช่มันเราดูเองมันก็ไม่ดีง่ายงามไง
ไม่จริงหรอก
<laughs> อ๋อสรุปไม่ได้หาเรื่องแฟนเพราะอยากเลิกใช่ไหม
พี่อยากเป็นคนหาเรื่องก็คือพี่อยากเลิกเหรอหรือว่ายังไง ฮะ
เธอหาเรื่องฉันก่อนนะ
เดี๋ยวฟอร์ดแคปลงเลยว่าใครเป็นคนหาเรื่องใครก่อน
เออเออเอออย่ามาหาเรื่อง
ถ้าไม่อยากมีเรื่องเราก็ต้องแบบไม่ต้องมี ไม่ต้องพิมพ์มาอะไรว่าแบบใครอันนี้คือใคร
เออ
โอเคไหม
อ้าวฉันไม่มีสิทธิ์เออฉันไม่มีสิทธิ์ถามผัวฉันเหรอ
ไม่ถ้ายังรักอยู่ห้ามทะเลาะ
เออเออเออ ปรัชญาแล้ว
โอเค
ปรัชญาจากครูพละแล้วหนึ่งถ้าอยาก
you know
<laughs>
โอเคไหม
ถ้า ถ้ายังรักอยู่ห้ามทะเลาะใช่ไหม
แต่ถ้าไม่รักแล้วแบบชวนทะเลาะได้เลยโอเคไหม
เรารักไหมล่ะเรายังรักอยู่ไหม
อืมรักก็แบบเลยไม่ได้หาเรื่องไง
ฮะ
เลยไม่ได้หาเรื่องไงถ้าไม่รักก็คือจะต่อเถียงจนแบบไม่ยอมอ่ะ
อะไรนะอะคำว่าโอเคโอเคครับคืออะไรนะ
อืม โอเคครับก็คือแบบยอมรับทุกอย่างแล้วก็คือตัดบทแล้วเราต้องแบบเริ่มใหม่
ห้ามยุ่งใช่ไหมห้ามรื้อฟื้น
ใช่
แล้วก็อะไรนะจะโพสต์ status ว่าไงนะบอกว่า ต่อไปนี้ถ้ามีอะไรฟอร์ดจะเคลียร์กับเมียเองอะไรอย่างนี้เหรอห้ามยุ่ง
ไม่เอา เดี๋ยวโดนทัวร์ลง
เอาเมื่อกี้เธอพูดไงเธอบอกต่อไปนี้ถ้ามีอะไรฟอร์ดจะคุยกับเมียฟอร์ดเองห้ามทุกคนวุ่นนี้เหรอ
ฟอร์ดยังไม่ได้พูดเลยพี่พูดให้
อ้าวเธอพูด เอาก็เธอบอกว่าเออถ้าคุยกันเองไม่ทะเลาะกันไง
อืม
เออถ้าเราสัญญาว่าถ้าต่อไปมีอะไรต้องคุยกันเอง ทำมือสัญญา
มีอะไรเราต้อง
เออ
โอเคจบไหม
เออโอเคถ้าต่อไปถ้าพิมพ์ว่าโอเคครับคือเขาต้องจบใช่ไหม
โอเค
แล้วเขาก็ต้องถามว่าไงต่อไปนะ
ใช่ กินข้าวยัง <laughs> ทำอะไรอยู่
อ๋อคือต่อให้ทะเลาะกันขนาดไหนเครียดๆอยู่ก็คือถ้าโอเคครับคือจบแล้ว
อืม
ห้ามห้าม
ถ้าไม่อยากมีเรื่องถ้าไม่อยากมีเรื่องต่อก็คือทำไรกินข้าวยังแบบนี้ดีกว่า
เออเอ้ย
โอเค
ตอนคุยกันทำไมมีคำว่าที่รักด้วยอ่ะ
ก็นั่นแหละก็แบบทำอะไรที่รักอะไรอย่างนี้
อ๋อให้เปลี่ยนเรื่องเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ใช่ ใช่ถ้าไม่อยากทะเลาะกันต่อนะ เอาจริงไหมล่ะพี่ว่า
แล้วถ้ายังอยาก ทะเลาะต่ออะ
ถ้าอยากทะเลาะต่อก็คือแบบนี่ไม่ดีแล้ว
โอเคสรุปคือยังอยากมีเมียอยู่
อยากมีผัวชื่อแพรรี่
อ๋อสรุปอยากมีผัวอยู่ อ่าโอเคจบแค่นี้แหละ
ใช่ พี่วาสนามากเลยถ้าสมมติว่าแบบฟอร์ดได้จับของพี่สักครั้ง อัดคลิปอยู่ไหมอัดคลิปอยู่ไหม
แค่นี้นะไปแล้วโอเค
โอเค
จุ๊บจุ๊บก่อน
โอเค
จุ๊บจุ๊บก่อน
โอเคครับ
จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บยังไงจุ๊บแฟนยังไง ไม่ <laughs> ยายดื้อนะสัญญาก่อนดื้อไหม ดื้อกับแฟนไหม
ดื้อไม่ดื้อ
ต้องน่ารักนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาตื่นแล้วบ่ายๆเขาทักหานะ
น่ารักตลอดอยู่แล้ว
ทำไง
พรุ่งนี้บ่ายๆพรุ่งนี้บ่ายๆว่างไหมน้อ
อ่ะอีกแล้ว
ไม่จริง
<laughs> เอาพรุ่งนี้ไปเรียนโอเคลืมเย็นๆเดี๋ยวเขาทักหาโอเค
ๆก็รู้แบบ
ครับเออ
พี่จะตึงทำไม
เขารักตัวเองนะรู้ไหม
รู้
รู้หรือเปล่าว่าเขารักอ่ะ
รู้
เออแล้วอย่าชวนทะเลาะนะ
อันเนี้ย กำลังพิสูจน์อยู่
ฮะ
กำลังพิสูจน์อยู่
พิสูจน์อะไร
ถ้าพี่รักพี่ก็จะทักมา
แล้วทักมาป่ะ
อ่ะโทรเลย
แสดงว่าอะไร
แสดงว่ารักไง
โอเคแค่นี้แหละจุ๊บๆ